สวัสดีค่ะ นี่คือ The Bloom Podcast ที่จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียน และจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนค่ะ
หลุดพ้นจากกับดักของความเชี่ยวชาญ และปลดล็อกแรงบันดาลใจใหม่ด้วยแนวคิดแบบ Zen ปรัชญา Shoshin ในบางครั้งหลายคนอาจจะเผลอหลงไปว่าเรามีความเชี่ยวชาญและชำนาญในด้านนี้อยู่แล้ว เลยเผลอปิดกั้นที่จะรับความคิดเห็นหรือความรู้ใหม่เพิ่มเติม ถ้าใครที่กำลังตกอยู่ในสภาวะเหล่านี้อยากให้มาฟังคลิปนี้กันให้จบค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมิวที่ The Boom Podcast เหมือนเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เนี่ยช่อง The Boom ของเราก็ได้เดินทางมาถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานนะคะ แต่มิวก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ ที่ได้มาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ ซึ่งมิวก็ได้ดำเนินตามรอยปรัชญาปรัชญาหนึ่งนะคะ ที่วันนี้แหละจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน นั่นก็ชื่อว่าปรัชญา Shoshin ค่ะเขาเป็นปรัชญาของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นคอนเซปต์ในพระพุทธศาสนานิกายเซนค่ะ ความหมายของมันก็คือ beginner's mind หรือจิตใจของผู้เริ่มต้นนะคะ จิตใจของผู้เริ่มต้นเนี่ย เขาจะไม่มีความคาดหวังใดๆ ไม่มีความคิดที่เป็นอคติ หรือมีประสบการณ์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก่อน ทำให้ผู้ที่มีจิตใจเริ่มต้นนะคะ เขาเนี่ยอยากรู้อยากเห็นและมีความกระตือรือร้น พร้อมที่จะเปิดรับการเรียนรู้แม้ว่าคุณจะมีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาแล้วก็ตามเนี่ย คุณจะต้องปล่อยความคิดที่คุณรู้อยู่แล้วนะคะ ทิ้งไปเพื่อให้คุณมีทัศนคติที่เปิดกว้าง เพื่อที่จะเรียนรู้และเปิดรับเรื่องราวใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ เหมือนกับเด็กที่เพิ่งค้นพบเรื่องบางเรื่องเป็นครั้งแรกนั่นเอง แต่ว่าเมื่อไหร่นะคะ ที่คุณได้พัฒนาความรู้จนเชี่ยวชาญแล้ว ในตอนนั้นเองค่ะ สมองและจิตใจของคุณเนี่ยอาจจะเผลอปิดกั้น และคุณอาจจะเผลอคิดไปว่า ฉันรู้เรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้ว ฉันรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอย่างไร คุณก็จะมีแนวโน้มที่จะเปิดรับข้อมูลใหม่ๆได้น้อยลงนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อคุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว ความรู้ที่คุณเคยได้เรียนรู้มาก่อนหน้า มันก็อาจจะปิดกั้นคุณจากการมองเห็นสิ่งใหม่เหมือนกับโค้ดของชุนเรียวซูซูกิเขาได้กล่าวเอาไว้ค่ะ In the beginner's mind there are many possibilities but in the expert there are few ในใจของผู้เริ่มต้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้เกิดขึ้นมากมาย แต่ในผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยกลับมีน้อยลง มันก็หมายถึงถ้าจิตใจของคุณว่างเปล่ามากพอคุณก็จะสามารถเปิดรับทุกอย่างได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันค่ะว่ามีวิธีไหนบ้างนะคะ ที่จะทำให้เรากลับไปค้นพบ beginner's mind ของเรากันอีกครั้งค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ Let's go off the need to add value ค่ะ เรามักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ในตอนที่หัวหน้านะคะ หรือว่าคนที่มีความรู้มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ย มักจะอยากเพิ่มคุณค่าให้กับคนรอบข้างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำพูดที่เขาชอบพูดว่า คุณควรลองทำแบบนี้สิ หรือฉันอยากจะแชร์อะไรบางอย่างที่ work สำหรับฉันเนี่ยให้คุณฟัง ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ มันเป็นการทำลายไอเดียของผู้อื่นค่ะ สิ่งที่จะช่วยให้คุณมี beginner's mind เลยเนี่ยคือ อาจจะหยุดเพื่อตั้งใจฟังนะคะ โดยปราศจากการตอบโต้ดูค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างเปิดกว้าง และคุณก็จะได้มองเห็นมุมมองใหม่ๆนะคะ ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ ข้อที่สองนะคะ Let's go off the need to win every argument ค่ะ เมื่อคุณกำลังมีบทสนทนากับใครสักคนหนึ่งในบาง topic นะคะ ถึงแม้ว่า topic นั้นเนี่ยคุณจะไม่เห็นด้วยกับประเด็นที่เขาพูดนะคะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ถูกต้อง แต่ว่าคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปพยายามที่จะไปแก้ไขให้มันถูกต้องค่ะ เพราะการที่เขาพูดขึ้นมาเขาไม่ได้ต้องการแพ้เพื่อให้เราชนะนะคะ แต่ให้คุณเนี่ยเปลี่ยนเป็นเปิดใจรับฟัง เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ เราอาจจะมองหาความสนใจใน topic นั้นเพิ่ม เช่น เขาอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกับเราอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ ข้อสามนะคะ Tell me more about that จากข้อที่หนึ่งเนี่ยที่ว่าเราจะต้องละทิ้งการพยายามเพิ่มคุณค่าให้กับผู้อื่น แต่เปลี่ยนเป็นตั้งใจฟังผู้อื่นให้มากขึ้น กลยุทธ์ที่ดีเนี่ยก็คือเราควรใช้คำถามว่า tell me more about that ซึ่งการถามแบบนี้จะทำให้คุณเนี่ยเปิดใจรับฟังเกี่ยวกับโลกผ่านมุมมองของผู้อื่นได้มากขึ้นค่ะ และข้อที่สี่นะคะ assume that you are an idiot ค่ะ แกล้งทำเป็นคนโง่บ้างค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้เรื่องนั้นดีอยู่แล้วนะคะ แต่บางครั้งการที่คุณเนี่ยไปพูดคุยหรือพบเจอกับคนอื่นเนี่ย อยากให้คุณทิ้งความรู้ที่คุณเคยมีอยู่ก่อนหน้านี้ค่ะ เพื่อที่คุณจะได้เปิดรับข้อมูลใหม่ๆได้เพิ่มขึ้น เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องแกล้งโง่ดูบ้างนะคะ และคุณก็จะได้ดำเนินชีวิตด้วยจิตใจที่เริ่มต้นอยู่เสมอค่ะ บนโลกนี้เราทุกคนล้วนเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ต่อๆกันมา บนโลกนี้อาจจะมีคนที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในเรื่องเดียวกันกับเรา ซึ่งเขาอาจจะมีมุมมองที่เหมือนหรือแตกต่างไปจากเราก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนตั้งจิตใจให้เป็นเหมือนผู้เริ่มต้นในการเรียนรู้อยู่เสมอ แม้กระทั่งจะเป็นเรื่องที่คุณรู้ดีอยู่แล้วก็ตาม ขอให้ทุกคน enjoy กับการเปิดรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ The Boom ก็จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ